สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง ชัดสายไหม ก็วันนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ใครที่กลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ขอให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพนะครับ ให้ระวังความปลอดภัย ตอนนี้ก็เหลืออีกกี่วัน วันนี้วันที่ยี่สิบสองแล้ว แปดเก้าวัน อากาศก็หนาวนะครับ ให้ดูแลกันด้วยนะครับ อุบัติเหตุ ต้องระวังอุบัติเหตุ บางทีข่าว <laughs> ข่าวมันออกมา มันก็จังหวัดนู้นจังหวัดนี้เสียชีวิต ก็ให้ดูด้วยนะครับ ความปลอดภัยมิจฉาชีพ เวลาเก็บเงินเก็บทองเก็บกระเป๋าอะไรก็ให้ให้จับให้ดูด้วย เผื่อมีคนกรีดกระเป๋าหรือว่าฉกกระเป๋าไป ก็ไปต่างจังหวัดก็จะได้ไปเจอพ่อแม่พี่น้องครับ บางคนอาจจะไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบสิบปีครับ เหมือนแม่ผมก็สามสิบปีไม่ได้เจอพ่อแม่เลย พอไปเจอทีก็แก่แก่แล้ว อย่าไปเจอแกตอนแก่มากเลยครับ เอาไปเจอกันตอนแกที่แกยังไหวดีกว่า ปีสองปีไม่เจอกันก็ยังพอทนหน่อย หลายๆปีมันก็ไม่ไหว อายุมันก็มากไปครับ เวลาคนแก่เขาอายุมากความจำเขาเขาจะไม่ค่อยดีเหมือนเหมือนตอนวัยรุ่นเหมือนตอนเด็กนะครับ เขาอาจจะลืมๆเราหน่อยนึงเราก็ต้องไปเสร็จแล้วเราก็ต้องกระตุ้นนะ <laughs> ถ้าถ้านานเกินไปบางทีจำข้อมูลเก่าๆอดีตไม่ได้มันเป็นเรื่องธรรมดา สมองของเราพอมันพัฒนามากๆ มันเป็นผู้ใหญ่มากๆนะครับ มันก็จะกลับลงมาอีกทีเหมือนเด็กนะฮะ ความคิดมันก็จะช้าลงเหมือนเด็ก ก็ให้ทุกคนเดินทางก็ดูแลนะครับ เวลาถ้าไปด้วยกันเยอะๆเยอะๆก็ลูกเต้าพ่อแม่พี่น้องถ้ากลับไปต่างจังหวัดก็ให้ดูแลกัน เผื่อไปไหนที่มันแบบเป็นที่แบบคนเยอะๆครับ เผื่อมันไปหลงไปอะไรก็เด็กๆนะฮะ ก็ให้จดเบอร์โทรศัพท์โทรศัพท์ที่อยู่ไว้ ก็ ผมเห็นแล้วว่าเมื่อวานผมก็เห็นคนที่แบบไม่ได้ทำงานบริษัทไม่ได้ทำงาน โรงงานหรือว่าเป็นราชการหรือว่าเป็น งานเอกชนอะไรเงี้ยครับ บางคนค้าขายนี่เขาก็กลับไปแล้ว กลับไปก่อนได้ครับเพราะว่าบางทีมันรถมันอาจจะไม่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 ติด เดี๋ยวไปประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกไปนี่เริ่มติดขาออกนี่เริ่มติดแล้ว แต่ขาเข้าไม่เท่าไหร่แล้วขาเข้า บางทีต้องเลาะ เวลารถติดติดเคยเห็นไหมครับคนขับเลาะขึ้นเนินขึ้น ขึ้นฟุตบาทกันไป เพื่อไปหลบอีกเข้าอีกทางนึงไปเลาะเข้าอีกทางนึง ก็นี่แหละครับเดี๋ยวปีใหม่ปีอะไรแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง ใครที่เคยทำงานแล้วขี้เกียจก็ขยันนิดหน่อยนะครับ ใครที่ พูดจาไม่ดีก็ให้ เปลี่ยนคำพูดคำจาใหม่ให้มันดีขึ้นครับ ใครที่คิดไม่ดีก็ เปลี่ยนตัวเองใหม่ให้คิดให้ดีครับเพราะว่าคนเราอยู่ในโลกนี้มันไม่ได้นานหรอก อะไรที่แบบกินยากก็พยายามกินให้มัน ง่ายหน่อย เพื่อที่ว่าตัวเรานี่มันมัน มันไปอยู่ตรงไหนอยู่กับใครมันมันจะได้อยู่อยู่ง่ายกินง่ายครับ เข้าวัดเข้าวาบ้างครับบางที พาเด็กเด็กเด็ก เด็กลูกหลานเราเข้าวัดเข้าวาเงี้ยเด็กมันจะได้จำจำจำสิ่งที่ดีๆ ถ้าพามันเข้าไปในเรื่องที่แบบ นินทาตีต่อยกัน เรื่องที่ไม่ดีเนี่ยเด็กมันก็จำพอโตขึ้นมามันก็เอามาใช้ นี่แหละครับชีวิตของคน มันจะจำสิ่งสิ่งที่สิ่งที่คนคนทำอยู่บ่อยๆเด็กรุ่นใหม่เวลามันเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาเหมือนกับเราเนี่ยเราก็ไปจำผู้ใหญ่มาอีกทีนึง สิ่งดีๆนะครับ อันไหนก็สอนเด็กมันบางทีก็ คนคนไหนดีแล้วก็ คบเพื่อนคนไหนดีแล้วคบเพื่อนคนไหนไม่ดีติดยาเสพติด นิสัยไม่ดีเรื่องการพนันคำพูดคำจาไม่ดีก็ไม่พยายามออกห่างนะ ไม่ต้องถึงกับไปว่าเขา ถ้าเราไปว่าเขาก็เท่าเท่ากับตัวเรามันไม่มันไม่ได้ มันไม่ได้ดีเดทเท่าไหร่ เราก็พูดแบบอ้อมๆหรือถ่อมตนนะครับ พวกนี้นะบางทีก็ หน้าหนาวแล้วด้วย หน้าหนาวก็เราดูแลตัวเอง อย่างเหมือนผมเนี่ยผมผมจะแพ้อากาศตลอดเวลาสังเกตว่าผมจะเกานู่นเกานี่ จริงๆไม่อยากจะเกาเลยครับ บางที เนี่ยถ้าสังเกตว่าทำไมผมมาจับข้างหลังนี่บ่อย เวลาผมจับจับนะ เวลาผมจับ จับมันน่ะ มันมันมันจะได้รู้นะฮะ มันเตือนความจำเราแล้วเราจะคุยเรื่องอะไรเนี่ย จับแล้วบีบบีบเรากดลงมาหน่อยนึงเนี่ยหลังเนี่ย พอเรา จากจากที่เราจำอะไรไม่ได้ที่เราอึ้งๆไปฮะพอกดหน่อยเออเริ่มเริ่มเริ่มรู้สติแล้วเริ่มเริ่มเริ่มกดเริ่มเริ่มเหมือนเหมือนไปกระตุ้นมันนะ มันก็จะจำสิ่งที่เราพูดได้ มันอาจจะไม่เต็มร้อยแต่มันอาจจะเป็นบางส่วนก็ได้ที่เราเรา อาจจะกลับมาจำได้ ในช่วงขณะนั้นไง บางทีผมผมผม ผมทำ YouTube แบบผมคุยผมไม่ไม่ไม่ได้มาเขียนข้อความดูข้อความอ่านเพื่อเพื่อที่มันจะมาจำจำอีกทีนะครับ ผมจำใส่ในสมองแล้วก็ดูดูดู ดู ข่าว ดูหลายๆช่องเวลาเขาคุยกันมันเหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันเราก็มาคุย ผมไม่ไม่ใช่ว่าผมจะมาคุยแล้วผมไม่รู้นะผมรู้หมดนะ แต่บางบางทีคอมเมนต์บางอย่างพูดพูดเหมือน เหมือนเหมือนเราไม่รู้ไง เหมือนกับว่าเข้าข้าง อีกคนเนี่ยตรงข้ามกับเราอ่ะสังเกตพวกนี้ เขาก็จะคอมเมนต์มาแต่เขาไม่ไม่กล้าแรงหรอก นิสัยผมถ้าเกิดว่าใครแรงมาผมแรงไปนะ แต่ผมเป็นคนกล้าสู้หน้าคนด้วย ใครใครที่มาพูดว่า ไม่ดีกับเราเนี่ยเรา เรากล้าชวนไปกินกินข้าวแล้วคุยกันเลยนะ ผมเป็นคนอย่างนี้นะผมไม่ค่อยกลัวอะไรนะ จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมก็ลดไอ้ไอ้เรื่องทิฏฐิหรือเรื่องไอ้ความใจร้อนของผมลงแล้ว เพราะว่ามันมันมันไม่ได้อะไร เอาความที่ ตัวเองแบบเป็นคนกล้าไปใช้ใช้ในทางทางที่มันถูกในทางที่มันเหมาะสมดีกว่า อาจจะกล้าเลย กล้าอะไรบางอย่างกล้าอะไรเรื่องที่ว่ามันควรทำ เออ เรื่องดีๆกล้าในเรื่องดีๆไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร หรือทำร้ายใครหรือผิดกฎหมายมันมันจะดีกว่าครับ กล้าเลย <laughs> ในเรื่องผิดกฎหมาย ถึงแม้ถึงแม้ว่าเราจะถูกเราไปทำเขาเนี่ย เราก็กลายเป็นคนผิดกฎหมายไปเลยนะ มันก็ไม่ดี แต่อยากให้เด็กรุ่นหลังมันมันจำไว้ เราป้องกันตัวได้ครับ แต่เราอย่าไปไปทำเขาก่อน หรือว่าทำร้ายใคร หรือว่าผิดกฎหมาย ถ้าถ้าเขาจะทำเราเนี่ย เราต้องดูกล้องก่อนนะ ว่าเราอยู่ตรงนี้มันมีกล้องไหม แล้วเราเขาจะทำเราเราต้องเดินถอยหลังว่าอย่าอย่าอย่าก่อนนะ เสร็จแล้วถ้าเขาไม่ฟังนี่เราเราสามารถเราสามารถสู้ได้เลย ถ้าเกิดเขามาทำเราได้ เราถือว่าเราเราถอยแล้ว มันเป็นการมันเป็นการไอ้นี่นะครับ มันเป็นการเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าป้องกันตัวแล้วไง ถ้าเราถอยมาสองสามก้าวเนี่ย แล้วเราบอกเขาแล้ว นี่อันนี้คือคือการป้องกันตัว แต่ไม่ใช่ว่า ว่าเราเขาเขาไม่มีมือเปล่ามาเราถือปืนแล้วเราเราถอยแล้วเราบอกว่า อย่าเข้ามาแล้วเราไปยิงเขาตาย อันนี้ผิดนะ มันมันทำเกินกว่าเหตุไง เออ ปีใหม่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมผมอยากให้ทุกคนเปลี่ยนเปลี่ยนมา ดูแลตัวเองทำสิ่งที่ดีๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ ต้องระวังอากาศด้วย แล้วก็อุบัติเหตุ แล้วก็อาชญากรรมพวกเขาลักเล็กขโมยน้อยอะไรพวกนี้ครับ เวลาเราไปเราต้องระวัง ก็กลับไปก็พยายามใช้เงินน้อยๆ ต้องดูเงินในกระเป๋าเราก่อนนะครับ เวลากลับมาเออเงินมันจะเหลือเท่าไหร่เวลาทำงานมันมีเก็บไหมอะไรเงี้ยอย่าอย่าอย่าไปคิดว่า ไปต่างจังหวัดแล้วไปไปอวดโชว์ชาวบ้านเขาเพื่อให้ให้ได้หน้า อันนี้ อันนี้ไม่เหมาะเลยครับผมว่า มันจะทำให้เราเดือดร้อนที่หลังไงฮะ จากเราเราได้หน้าก็จริง ได้หน้าได้ครอบครัวจริงๆอ่ะเอาความเป็นจริง คือเราเป็นยังไงอ่ะ ชีวิตเราเป็นยังไงล่ะ เราขอให้มันเป็นอย่างนั้นดีกว่า ดีกว่าเราไปแกล้งทำนะ มันได้หน้าแค่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งมันมันก็ลำบาก <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรครับ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทำงานเท่านั้นครับ ที่ทำให้เราไม่อดตาย มองคนข้างหลังไว้นะครับ มองครอบครัว มองลูกมองเต้าไว้ เวลาจะทำอะไร เรื่องดีหรือไม่ดี เรื่องผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายให้ให้มองคนข้างหลังไว้ก่อนนะครับ ครอบครัวไว้ก่อน Let's go ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ